สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับเราจะมากิน Pringles นั่นเองนะครับนี่เป็น Pringles ของไทย แต่อันนี้มันเป็น Pringles ของประเทศกา
อเมริกา
สวัสดีครับ ผมชื่อกุ๊กไก่ วันนี้ผมจะมากิน Pringles มาเราจะมารีวิวกันเลย
ของไทยอร่อย
ไทย อ้า
อือฮะ
นี่นัวๆ enjoy อ่ะไก่กินป่ะ
เฮ้ลูกไก่ มีลูกไก่มาด้วยวันนี้
กินกินอร่อยไหมอร่อยมาก
ไม่กินแล้ว
ๆเลยครับ
มันไม่กิน
น้องไก่ว่าอร่อยครับไหนลองชิม
ลองชิมมั่ง
อือหือ
อร่อย
หืม
อร่อยมาก
ให้กี่คะแนน
สิบ
คลิป เอาไปของประเทศอเมริกา
นี่จะของใหม่แล้วเอ๊ะอเมริ
เอ้ออื้อหือกับ
อเมริกา ของอเมริกาเรายังไม่รู้รสชาติเพราะเราไม่เคยกิน
มันเรียงโคตรสวย นี่น้องหมู เอ้ย ไม่ใช่
อืมเหมือนของไทย
เดี๋ยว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 ให้น้องไก่ชิมก่อน
หืมกลิ่นก็ไม่เหมือนอะแอบกินลูกไก่
อ่า อร่อยไหมน้องไก่
อร่อยมากๆเลยครับ
อือหือ
มันไม่เค็มอ่ะ
อืม รสชาติไม่เหมือนกัน
อืมแต่ว่าไม่ค่อยอร่อยให้หยุนหยุนแม่แบบ
พี่ให้แปดกับแปดพี่สู้ของไทยไม่ได้อะแต่อันนี้มันกรอบกว่านะลูก
ไม่เอา
อืมกินให้หมด
ไม่เอา
มันเสียของอะกิน
ไม่
เอ้ยเก๊จะเรื่องปิดคลิปกันครับ